สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ แสงธรรมนำทาง ในยามที่เราเหนื่อยล้าท้อแท้หรือรู้สึกว่าชีวิตมันช่างหนักหนาเหลือเกิน วันนี้เราอยากจะพาทุกท่านย้อนกลับไปน้อมรำลึกถึงคำสอนอันเรียบง่าย ตรงไปตรงมาแต่เปี่ยมไปด้วยพลังและสัจธรรม ของพระเทพวิทยาคมหรือที่พวกเราทุกคนรู้จักกันดีในนาม หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ แห่งวัดบ้านไร่ คำสอนของท่านไม่ต้องตีความให้ซับซ้อนแต่สามารถนำมาใช้กับชีวิตได้ในทันที ข้อที่หนึ่ง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน หลวงพ่อคูณเน้นย้ำเสมอว่า มึงต้องขยัน ท่านสอนให้เชื่อมั่นในการกระทำของตนเองก่อนเป็นอันดับแรก พรใดๆ ก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์เท่ากับการลงมือทำด้วยสองมือของเราเอง ท่านเคยกล่าวไว้ว่า พระไม่ได้ช่วยมึงได้ตลอดหรอกอยากได้อะไรมึงต้องทำเองรู้จักพึ่งพาตัวเองให้ได้ก่อน มันคือการปลุกพลังใจให้เราลุกขึ้นสู้ ไม่รองอมืองอเท้ารอคอยโชคชะตาเพียงอย่างเดียว ข้อที่สอง ยิ่งให้ยิ่งได้ หัวใจสำคัญในคำสอนของหลวงพ่อคูณคือ การให้ ท่านมักจะพูดเสมอว่า ยิ่งให้ยิ่งมียิ่งหวงยิ่งอดไม่เคยหมดหรอกบุญนะ การให้ในที่นี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เงินทอง แต่หมายรวมถึงการให้โอกาสให้อภัยให้รอยยิ้มและให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ที่ลำบากกว่า การให้คือการสร้างบุญบารมีที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เป็นการลงทุนในทางธรรมที่จะส่งผลกลับมาหาเราเสมอ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ข้อที่สาม กตัญญูต่อพ่อแม่คือบุญสูงสุด หลวงพ่อคูณให้ความสำคัญกับพระในบ้านอย่างที่สุด ท่านสอนนะว่า มึงอย่าลืมพ่อแม่ของมึงและถ้ามึงทำให้พ่อแม่มึงช้ำใจมึงไปไหว้พระเก้าวัดก็ไม่ได้บุญหรอก ก่อนที่จะไปแสวงหาบุญจากที่อื่น ให้กลับมาดูแลบุพการีให้มีความสุขเสียก่อน เพราะนี่คือรากฐานของความเจริญในชีวิต การดูแลพ่อแม่ให้มีความสุขคือการสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่และเห็นผลทันตาที่สุด ข้อที่สี่ รู้จักพออ ก็จะไม่จน ในโลกที่เต็มไปด้วยความอยากได้อยากมี คำสอนของหลวงพ่อคูณเรื่องความพอเพียงนั้นทันสมัยเสมอ ท่านนะว่า คนเราถ้าพอแล้วมันก็รวยถ้าไม่พอ มีเท่าไหร่มันก็จนอยู่นั่นแหละ ความร่ำรวยที่แท้จริงไม่ได้วัดกันที่จำนวนเงินในบัญชี แต่อยู่ที่ความสงบในจิตใจเมื่อเรารู้จักพอใจในสิ่งที่มี ชีวิตก็จะเบาสบายไม่ต้องดิ้นรนไขว่คว้าอย่างไม่สิ้นสุด ข้อที่ห้า อย่าประมาทในการใช้ชีวิต คำสอนที่เป็นเหมือนกรอบคุ้มกันชีวิตที่ดีที่สุดคือ อย่าประมาท ให้มีสติอยู่กับทุกการกระทำคำพูดและความคิดตั้งมั่นอยู่ในศีลห้าข้อพื้นฐาน ไม่เบียดเบียนใครไม่โกหกไม่ผิดลูกผิดเมียใครไม่ลุ่มหลงในอบายมุขความไม่ประมาทนี้จะช่วยป้องกันเราจากความทุกข์และปัญหาที่จะตามมาได้ จุดจุดจุดคำสอนของหลวงพ่อคูณอาจจะฟังดูตรงไปตรงมาแต่ทั้งหมดล้วนเป็นแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาที่ถูกย่อยมาให้เราเข้าใจได้ง่ายที่สุด ขยันหมั่นเพียร รู้จักให้ กตัญญู รู้จักพอ และไม่ประมาท เพียงเท่านี้ชีวิตที่เคยรู้สึกว่าหนักก็จะเบาลงได้ ขอให้แสงธรรมจากคำสอนของหลวงพ่อคูณ ปริสุทธโธนำทางชีวิตของทุกท่านให้พบเจอแต่ความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรืองครับ สำหรับวันนี้รายการแสงธรรมนำทางต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ